สำหรับด้านวิศวกรรมในเรื่องของการดัดแปลงตัวถัง ครบจบแน่นอนครับผม ประวัติความเป็นมานะครับของอู่ธนาสินบ้านโป่งนะครับได้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2531 ครับโดยคุณพ่อนะครับที่รู้จักกันในวงการก็จะเรียกกันว่าช่างธม แล้วก็ได้ทำการต่อรถบรรทุกทุกชนิดตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นกระบะไม้อยู่เลยครับรวมไปถึงกระบะดัมกระบะบรรทุกทุกชนิดนะครับปี 2551 นะครับเป็นปีที่ตัวผมเองนะครับเข้ามาช่วยคุณพ่อได้ดูแลบริหารก็ช่วยกันดูแลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็หลักการทำงานนะครับเราเองก็ใช้หลักวิศวกรรมศาสตร์เป็นหลักนะครับในการออกแบบและด้วยตัวผมเองนะครับเป็นวิศวกรเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความเข้าใจเป็นอย่างดีในเรื่องของวัสดุศาสตร์ต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นมีลูกค้าเข้ามานะครับให้โจทย์ผมว่าผมอยากได้เป็นรถดัมดินทรายนะครับที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยสิ่งที่ผมได้โจทย์มาคือรถต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นผมก็จะมีการคำนวณต่างๆในการซับเหล็กด้านในนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เหล็ก high tensile ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้คุมงบประมาณด้วยนะครับสวยด้วยแข็งแรงด้วยแล้วก็คุ้มค่าด้วยตรงนี้ผมจัดให้ได้แน่นอนครับ เมื่อเราได้บีฟจากลูกค้ามาแล้วนะครับเป็นกระบะบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับเริ่มจากการที่เรามาดูตัวน้ำหนักหัวแชสซีรถก่อนเลยนะครับที่ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็น FRR 210 ตัวนี้น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ที่ 3,030 กิโลกรัมนะครับเราต้องคำนวณให้ได้น้ำหนักเมื่อมาเทียบมารวมกับหัวรถแล้วต้องเหลือน้ำหนักบรรทุกให้ตรงตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการครับคันนี้ลูกค้า request มาเป็นลายซากุระทั้งคันเลยนะครับ พื้นฐานความปลอดภัยในการแต่งรถต้องไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางแล้วก็ต้องไม่เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้งานด้วยคันนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับเป็นกันชนหน้ารถนะครับเราก็มีการยื่นย้ำออกไปนะครับเพื่อให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นในการมองรอบด้านด้านท้ายเองเราก็มีกันชนท้ายที่เป็นสแตนเลสสตีลปัดเงานะครับด้านล่างนะครับรวมถึงด้านข้างนะครับเป็น roll bar กันมอไซค์แบบห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็สำหรับคันนี้นะครับที่เราได้รับชมกันก็เป็นกระบะดัม พืชไร่นะครับบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนั่นเองนะครับครับผมสำหรับตัวกระบอกดัมที่เราเลือกใช้นะครับเป็นขนาดดัม8ตันนะครับตรงนี้เราคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วว่าใช้งานอย่างปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนในส่วนของระยะในการวางดัมเองก็ได้คำนวณไว้อย่างเรียบร้อยแล้วถูกตามหลักวิศวกรรมแน่นอนครับ ก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับคันนี้เราเลือกใช้เป็นฝาท้าย2ตอน ข้อดีคือสามารถดัมเป็นวงกบฝาท้าย1ได้แล้ว ข้อที่2ก็คือเปิดบานปิกอัพได้นะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานครับเปิดลงมายกของขึ้นได้เลยครับผมก็สำหรับทางอู่เราเองนะครับก็มีเครื่องมือกลด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถออกแบบและสร้างอะไหล่ต่างๆนะครับให้มันตรงกับการใช้งานของสเปครถของลูกค้านั้นๆได้เลยนะครับ สำหรับงบประมาณคันนี้นะครับผมแจ้งเป็นราคามาตรฐานกลางๆก่อนนะครับว่าราคาเราจะอยู่ที่ 400,000 ปลายๆจนถึง 500,000 กลางๆราคารวมภาษีแล้วนะครับจัดตามความต้องการลูกค้าได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของระยะเวลาในการต่อเพียง 45 วันเท่านั้นรับรถได้เลยมาที่เรานะครับ One Stop Service แน่นอนให้คำแนะนำสำหรับด้านวิศวกรรมในเรื่องของการดัดแปลงตัวถังครบจบแน่นอนครับผม สำหรับรถ 6 ล้อ ISUZU FRR 210 แรงม้านะครับก็มีให้เลือกใช้กันหลากหลายรุ่นในช่วงความยาวเลยนะครับอย่างรุ่นช่วงยาวนะครับก็ให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาอย่างครบครันเลยครับแล้วก็ส่วนในช่วงสั้นนะครับมีรุ่นพิเศษชื่อว่า Max Talk พลังการปีนป่ายดีเยี่ยมนะครับถูกใจกลุ่ม 6 ล้อดัมซิ่งเป็นอย่างมากเลยครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าวิศวกรของทาง Isuzu เองเนี่ยเขาเน้นย้ำความประหยัดเป็นหัวใจหลักของการออกแบบจริงๆนะครับผมเพราะว่าอย่างอัตราทดเกียร์ของ Isuzu นะครับเป็น Overdrive ทุกรุ่นเลยนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงจริงๆนะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังคำนึงถึงน้ำหนักในการบรรทุกนะครับวิศวกร Isuzu จึงออกแบบหัวเก๋งแชสซีออกมาให้มีน้ำหนักที่เบานะครับส่งผลให้ขนส่งสินค้าได้ต่อเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาวิ่งตัวเปล่าเองเนี่ยก็ทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต้องบอกว่าตรงนี้เขาทำมาได้ดีจริงๆครับ คติประจำใจในการทำงานของอู่เรานะครับมาตรฐานปลอดภัยจริงใจซื่อตรงครับผม
ครั้งหน้าเราจะไปอู่ต่อตัวถังอู่ไหน มาติดตามกันได้ทาง YouTube ช่อง Isuzu Thailand Official และ Facebook Page isuzu trucks thailand นะครับ ดูแล้วชอบกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ